สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นรัฐบาลไทยนำมาฝากทุกท่านนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังจากช่องยูมารุมฮักนะU ก็เดี๋ยวมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟัง ดูกำลังของตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ งวดที่แล้วหลุดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยในสูตรเก่าสูตรประจำนะคะ มาพี่น้องเลียงเลยนะคะทุกคน ในสูตรของ My Love J ไม่มี 2 ไม่มี 4 นะคะ มีแต่ 3 กับ 5 เนาะ มาดูของวันที่ 1 เดือน 8 นะคะ ให้เด่น 60 จับคู่ให้ 60 69 09 41 42 12 960 469 109 241 642 012 4960 6241 2109 เด่น 60 นะคะ ส่วนสูตรกำลังวันของ My Love JJ เนาะ เข้าตัวรอง 2 ในสูตรมี 3 ตัวนะคะ ก็คือ 2 3 4 นั่นแหละค่ะ 4 3 2 3 2 4 ก็ว่าไปนะคะ แต่ว่า My Love J จับ 3 ตัวให้ไม่ได้นะคะ My Love J ก็ไม่มี 5 เนาะ ให้ 4 9 2 3 เข้าเป็น 5 นะคะทุกคน ถ้าใครไปวินถึงจะได้นะคะ ก็เข้าตัวเด่นรอง 2 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูของวันที่ 1 เดือน 8 ในสูตรนี้นะคะ ในสูตรนี้ก็จะให้เด่น 02 นะคะ 02 ตัวเดียวกับงวดที่แล้วนะคะ ในสูตรนี้จะได้ตัวเดียวกันนะคะ คือตัวเด่นจะได้ตัวเดียวกันเนาะ จับคู่ให้นะคะ ชุดวินใครชอบวินก็ 02 8647 นั่นแหละค่ะ จับคู่ให้ 02 08 28 64 67 47 802 608 428 764 067 248 47 6802 0764 2428 เด่น 02 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้านะคะ พอใหม่แล้วเจให้ 2 สูตรเนาะ ก็ขอให้สูตรเข้า ขอให้ทุกคนเฮงปังๆ ขอให้โชคดี รับทรัพย์ก้อนโต รับเงินก้อนใหญ่นะคะ เงินทองไหลมาสู่มือเนาะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปถัดไป คลิปนี้สวัสดีค่ะ